เมื่อวานนี้นะคะช่องสามของเราเองค่ะก็เรียกว่าเปิดตัวละครยิ่งใหญ่มากเลยทีเดียวนะคะของสามค่ายเนี่ยแหละค่ะในละครชุดแม่ของแผ่นดินนะคะที่เซ็นทรัลเวสเกตบางใหญ่นะคะแฟนๆนี่เรียกว่าให้การต้อนรับกันอย่างมากมายกันเลยทีเดียวนะคะ ซึ่ง เรียกว่าด้านนอกเนี่ยก่อนที่จะเข้าไปด้านในนะคะก็จะมีนิทรรศการหน้างานด้วยซึ่งก็จัดตามธีมของละครเรื่องต่างๆนะคะตามแนวพระราชดำริของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถนะคะก็มีการจัดนิทรรศการผ้าไหมไทยจากละครประทีปรักแห่งใจนะคะแล้วก็มีการจัดนิทรรศการโขนพระราชทานจากละครเรื่องแสงเทียน
ค่ะ อืมสวยงามมากค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีต้นรักแม่นี่ก็คือจากละครเรื่องร้อยป่าไว้ด้วยรักนะคะซึ่งให้กับบรรดาคนที่มาร่วมงานเนี่ยนะคะบอกรักแม่ลงบนใบของต้นรักแม่นี่แหละค่ะ
ค่ะ ค่ะ
อืมส่วนการเปิดตัวละครชุดแม่ของแผ่นดินนี้ก็มีตัวแทนผู้บริหารจากทางช่องสามนะคะไปร่วมงานนี้ด้วยค่ะคุณสมรักณรงค์วิชัยนะคะแล้วก็มีผู้จัดมี
มีอาจิ๋ม
พี่อาจิมนะคะแล้วก็ดูเหมือนจะมีพี่หนึ่งณรงค์วิทย์ด้วยไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
โดยการเปิดตัวนะคะ ก็มีการเปิดตัวเรียงลำดับละครที่ตามออกอากาศเลยค่ะ เริ่มด้วยเรื่องแรกค่ะ
ค่ะ
ก็เป็นแนวโรแมนติกคอมเมดี้นะคะ เรื่องประทีปรักแห่งใจค่ะ เรื่องนี้ก็เป็นของผู้จัดพี่แหม่มทิติมา ค่ายฟิลกู๊ดนะคะ ผู้กำกับพี่คุ้ยทวีวัฒน์
ค่ะ
พระนางก็คืออาโปณัฐวินกับยี่หวาปริยาการ เรื่องนี้นะคะได้คุณน้ำมนต์ธีรนัยณหนองคาย พร้อมวงออเคสตราค่ะ มาร่วมร้องเพลง แล้วก็บรรเลงบทเพลงคำรักคำแรก ซึ่งเป็นเพลงประกอบละครชุดนี้นะคะ เมื่อวานได้ไปร่วมงานด้วย
ค่ะ
แล้วประทับใจในทุกๆโชว์เลยของละครในแต่ละเรื่องนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ตามมาด้วยละครโรแมนติกดราม่าค่ะเรื่องแสงเทียนนะคะ
ค่ะ อืม
เรื่องนี้ก็เป็นผู้จัดหนุ่มกฤษค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะพี่หนุ่มกฤษนี่ก็มาในนามของค่ายเมเกอร์เคนะคะผู้กำกับก็คือคุณกังฟูค่ะพระนางเรื่องนี้เรียกว่าทุ่มเทมากเลยนะคะโบ๊ทธาราเนี่ยก็รำโขนเนี่ยไม่เป็นนะก็
ค่ะ ค่ะ
ก็เรียกว่าไปฝึกเรียนมาเพื่อละครเรื่องนี้แล้วค่ะประกบคู่กับเมนิสาชนนะคะ
ได้กลุ่มศิลปินคนตาบอดวง เอส ทู เอส นี่แหละค่ะ มาร้องเพลงประกอบละคร คือทุกเรื่องใช้เพลงประกอบละครเพลงเดียวกัน แต่ว่าก็จะมีเป็นเวอร์ชั่นต่างๆนะคะ
ค่ะ
ประทับใจค่ะ
อืมสามเวอร์ชันด้วยกันถ้าอย่างนั้นนะคะ
ใช่ค่ะ ในการแสดงนะคะ แล้วก็ปิดท้ายด้วยแนวแอคชั่นดราม่าค่ะ ร้อยป่าไว้ด้วยรักนะคะ เรื่องนี้เป็นของพี่คิงสมจริงค่าย Good Feeling ค่ะ ผู้กำกับคุณปูประวิทย์ พระนางก็คือมาสุกับน้องมายทาริกานะคะ เพลงของเรื่องนี้ค่ะ ในการโชว์ได้จ่าสิบเอกพงศธรพอจิต น่าจะจำกันได้จากเจ้าของเสียงร้องเพลงคืนความสุขให้ประเทศไทยค่ะ
อ๋อ
มาร้องเพลงประกอบละครนะคะ พร้อมด้วยชาวบ้านเนี่ยนะคะ ซึ่งเพลงประกอบละครค่ะ อย่างที่เราทราบกันนะคะ
ค่ะ
พี่แหม่มเพลงคำรักคำแรกก็
อืม
ที่เห็นพี่หนึ่งเมื่อกี้นะคะ เพราะว่าเป็นคนดูแลค่ะ
ค่ะ เรียกว่าเป็นโปรดิวเซอร์ให้ทั้ง สาม เพลงนะคะ คือเรื่องนี้ไม่ได้
ใช่ค่ะ
ไม่ได้แต่ง
ไม่ได้แต่งแต่ว่าก็เป็นคนดูแล
เองนะคะ อืม
ทั้งหมดนะคะแล้วก็มี
ค่ะ
สาม เวอร์ชันด้วยกันค่ะ ผู้จัดแล้วก็นักแสดงบอกว่าภูมิใจนะคะ
ค่ะ
ที่ได้มีโอกาสทำโปรเจกต์ละครตามรอยพระราชกรณียกิจของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ แล้วก็หวังว่าทุกคนจะสนุกสนานไปกับละครแล้วก็ได้เห็นคุณค่าของการอนุรักษ์ป่าของการทำศิลปาชีพ
ค่ะ
แล้วก็โขนด้วยค่ะ
ค่ะ เห็นเมื่อกี้มีแฟนคลับก็ไปให้กำลังใจกันด้วยนะคะเรียกว่าเปิดโอกาสให้กับแฟนคลับได้เข้าร่วมงานด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
จริงๆแล้วคือพระราชกรณียกิจของของสมเด็จพระนางเจ้านะคะท่านก็อนุรักษ์เรื่องเกี่ยวกับผ้าไทยเราก็เลยเอาโจทย์ตรงนี้ค่ะมาทำเป็นละครแล้วก็เล่าเรื่องโดยตัวละครแล้วก็โดยละครที่เรื่องราวก็จะมีหลายรสชาติไม่ได้เป็นสารคดีไม่ได้เป็นอะไรแต่ว่าในขณะที่ทำเนี่ยเราจะมีความรู้สึกอยู่ตลอดเวลาว่าผ้าไทยเนี่ยทำไมถึงมีคุณค่ามากขนาดนี้เพราะทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย handmade หมดไม่ได้ใช้ machine เลยคือทุกอย่างใช้มือใช้ใจใช้สมองทำ
ก็อยากจะฝากท่านผู้ชมนะคะว่ามาเรียนรู้การใช้ชีวิตแบบภาคอีสานแล้วก็เกี่ยวกับความพอเพียงการจักสานการทอผ้าพร้อมๆกับ
วัฒนธรรมของเราอะครับคือจริงโขนเนี่ยผมบอกได้เลยว่าไม่แพ้ไม่แพ้อะไรในโลกนี้เลยไม่ไม่ไม่แพ้ชาติอื่นเลยเพราะจริงๆมันพอพอยิ่งพอพอได้ทำงานได้เห็นได้เห็นความมหัศจรรย์ของเอาแค่แค่เสื้อผ้าแค่ชุดเนี่ยก็กินขาด
ทุกฉากที่มีการรำนี่ก็คือใช้สถานที่จริงคนจริงๆอะค่ะ
โอ้โห ท้าทายทุกอย่างเลยครับเริ่มเริ่มตั้งแต่ดราม่าครับกว่าที่จะได้รำหรือว่าได้ใส่ชุดนี้เนี่ยเขาต้องเรียนกันเป็นสิบ สิบปีเลยครับเหมือนอันนี้เป็นหลักสูตรเรียนรักเพื่อการถ่ายละครครับผม
สั้นๆเลยนะครับประโยคนึงคือชีพมอบแด่ชาติวิญญาณมอบแด่ผืนป่าครับผมสำหรับเรื่องนี้โอ้โหขนาดนั้นเลยเหรอ <laughs> ยังยังเอามีต่อไหมมีต่อไหม
ค่ะสำหรับไม้นะคะก็หัวใจรักมอบไว้ในมือเธอค่ะ
จริงๆก็เป็นละครสนุกแหละครับเพียงแต่ว่าเราก็แอบแฝงมีสาระที่พูดถึงการดูแลรักษาป่าเพราะว่าตัวตัวอาชีพของผู้พันแสนคมเขาเป็นคนที่ดูแลป่าต้นน้ำเป็นคนที่ดูแลโครงการในพระราชดำริคือโครงการบ้านเล็กในป่าใหญ่ครับ
น่าดูทุกเรื่องเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะส่วนต้นรักแม่ที่เห็นอยู่นี้นะคะก็จะตั้งที่ลานน้ำพุน้ำพุเซ็นทรัลเวสเกตให้บุคคลทั่วไปได้เขียนคำบอกรักแม่จนถึงวันที่ สิบห้า สิงหาคมนี้นะคะก็ไปร่วมเขียนบอกรักแม่กันได้น่ารักเลยทีเดียว
เขียนเสร็จปั๊บก็ต้องไปแขวนไว้ที่ต้นไม้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแล้วก็สามารถร่วมสนุกกับละครได้ด้วยนะคะถ่ายรูปคู่กับต้นรักแม่แล้วก็โพสต์ลง Facebook แล้วก็ Instagram ติดแฮชแท็กแม่ของแผ่นดินค่ะแล้วก็แท็กเพื่อนอีกสามคนนะคะแล้วก็จะลุ้นรับของที่ระลึกกันได้ด้วยค่ะแล้วก็สามารถติดตามชมเทปบันทึกภาพรายการพิเศษเปิดตัวละครชุดแม่ของแผ่นดินเนี่ยนะคะได้ในวันอาทิตย์ที่ เจ็ด สิงหาคมเวลา เก้าโมงครึ่งค่ะทางช่อง สาม และช่อง สาม สิบสาม นะคะ ส่วนละครชุดนี้ค่ะพี่แหม่ม
อืม
เตรียมจะออกอากาศแล้วนะคะ สิบหก สิงหาคมค่ะ ทางพรามไทม์หนึ่งนะคะ หนึ่งทุ่มห้านาทีค่ะ
ค่ะ